สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ นานาความคิดขอเสนอประเด็นจาก Quora ที่มีคนต่างชาติถามว่า คำแนะนำและเคล็ดลับที่ดีที่สุดสำหรับผู้มาเยือนประเทศไทยคืออะไร เรามาลองฟังกันดูค่ะว่าฝรั่งแต่ละคนเขาจะคิดยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ มากันที่คอมเมนต์แรกค่ะ ฉันเคยไปประเทศไทยเมื่อเร็วๆนี้ เคล็ดลับสำหรับผู้ที่มาเยือนประเทศไทยเป็นครั้งแรก หนึ่ง พกสกุลเงินท้องถิ่นไว้เสมอ ห้ามใช้บัตร และธนาคารจะเรียกเก็บเงินจำนวนมาก สอง ใช้บริการขนส่งท้องถิ่น รถไฟฟ้าในกรุงเทพเสมอ และเปิดรถบรรทุกในพัทยา เพื่อการเดินทางราคาประหยัด สาม ฝึกฝนทักษะการเจรจาต่อรองก่อนเดินทาง มันจะช่วยคุณได้มาก ในขณะที่ต้องรับมือกับพ่อค้าแม่ค้าริมถนน สี่ แม้ว่าคนไทยจะเป็นมิตรและไว้ใจได้มาก แต่ก็ไม่เคยไว้ใจสาวบาร์เลย ห้า ไม่มี Uber ในประเทศไทย ดังนั้นใช้ Grab เพื่อเรียกแท็กซี่และสั่งอาหาร หก จากกรุงเทพไปพัทยานั่งรถบัส ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแทนแท็กซี่ ที่มีราคาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เจ็ด โรงแรมส่วนใหญ่ไม่อนุญาตให้เช็คอินก่อน สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ดังนั้นคุณจึงสามารถเก็บสัมภาระไว้ที่โรงแรมได้ แปด ขณะอยู่ในกรุงเทพเยี่ยมชมห้างสรรพสินค้ามาบุญครองอันโด่งดัง ซึ่งคุณจะพบกับอาหาร เสื้อผ้า เครื่องประดับ และเกือบทุกอย่างที่คุณต้องการในราคาถูก เก้า คุณจะพบร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น เกือบทุกๆ สองร้อย เมตร เหล่านี้คือผู้ช่วยชีวิต เชื่อฉัน คุณจะพบสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวันอยู่ที่นั่น สิบ ขอให้ดีที่สุดสำหรับคุณ คอมเมนต์ต่อมา เคล็ดลับการเดินทาง ห้า แห่งสำหรับผู้ที่มาเยือนประเทศไทย หนึ่ง ไปอย่างช้าๆ อย่าพยายามเร่งรีบมากเกินไป เมื่อคุณแน่ใจว่าจะเริ่มต้นที่กรุงเทพ และเราขอแนะนำว่า อย่าเร่งรีบ ให้เผื่อเวลาไว้สัก สองสาม วัน เพื่อดื่มด่ำกับบรรยากาศที่น่าสนใจของเมืองหลวงที่มีชีวิตชีวาแห่งนี้ รวมทั้งอย่างน้อย หนึ่งคืนบนถนนข้าวสารอันเลื่องชื่อ ก่อนจะมุ่งหน้าไปทางใต้สู่เกาะต่างๆ หรือขึ้นเหนือไปสู่เชียงใหม่ เมืองที่สองของประเทศไทย หากต้องการทำทั้งสองอย่าง คุณจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย สอง สัปดาห์ หากคุณมีเวลามากกว่านั้น ให้เพิ่มกาญจนบุรีและสะพานข้ามแม่น้ำแควอันโด่งดังเข้าไปในแผนการเดินทางของคุณด้วย สอง ไปเที่ยววัดไหนดี ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งวัดวาอาราม ตั้งแต่วัดอันงดงามไปจนถึงวัดขนาดจิ๋ว แต่ถ้าคุณอยากลองไปเยี่ยมชมให้ครบทุกวัด คุณจะพบว่าคุณจะเหนื่อยเกินไป ให้จำกัดให้แคบลงแทน เช่น วัดโพและวัดพระแก้วในกรุงเทพ และวัดพระศรีสรรเพชญในอยุธยา โปรดจำไว้ว่าประเทศไทยเป็นมากกว่าความงดงามทางสถาปัตยกรรม ชีวิตบนท้องถนนและชีวิตชายหาดเป็นเพียงส่วนหนึ่งของประสบการณ์เท่านั้น สาม อาหารริมทาง สตรีทฟู้ดของไทยมีมากมาย คุณภาพสูง และราคาถูกจนน่าตกใจ แต่ก็สามารถนำไปสู่อาหารเป็นพิษได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน ใช้มาตรการป้องกันที่สมเหตุสมผล เช่น การล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหาร และเหนือสิ่งอื่นใด การรับประทานอาหารในบริเวณที่มีคนหนาแน่น การหมุนเวียนที่รวดเร็ว หมายถึงอาหารที่สดใหม่ และอย่าดื่มน้ำประปา สี่ ไปตลาด การเยี่ยมชมตลาดกลางแจ้งเป็นสิ่งที่ต้องทำ และที่นี่คุณจะพบกับราคาที่ดีที่สุด และมักจะเป็นสินค้าที่ดีที่สุด ประเทศไทยเป็นศูนย์รวมของสินค้าลอกเลียนแบบ ดังนั้นโปรดทราบว่าสิ่งที่คุณซื้อไม่น่าจะเป็นของแท้ และอย่าลืมต่อรองราคา ราคาแรกที่เสนอมาควรจะลดลงอย่างน้อยหนึ่งในสาม ตลาดที่ดีที่สุดบางแห่งได้แก่ ตลาดนัดจตุจักรในกรุงเทพ ตลาดน้ำท่าคาใกล้สมุทรสงคราม และไนท์บาซ่าของเชียงใหม่ ห้า เคารพวัฒนธรรม การรักษาหน้าถือเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งสำหรับคนไทยทุกคน ดังนั้นการขึ้นเสียงและแสดงความโกรธทำให้คุณไปไหนไม่ได้ ศีรษะถือเป็นส่วนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของร่างกาย ในขณะที่เท้าเป็นส่วนที่ต่ำที่สุด ห้ามสัมผัสศีรษะคนไทยไม่ว่าจะในกรณีใดๆ หรือชี้เท้าของคุณโดยเฉพาะฝ่าเท้าไปยังใครก็ตาม หรือรูปเคารพใดๆ โดยเฉพาะพระพุทธรูปหรือพระมหากษัตริย์ การยิ้มจะทำให้คุณไปได้ไกลเสมอ คนไทยมีแนวโน้มที่จะยิ้มมากกว่าชาวตะวันตกทั่วไป ดังนั้นเตรียมตัวยิ้มแย้มแจ่มใส คอมเมนต์ต่อมา ในฐานะคนที่เพิ่งเริ่มต้นการเดินทาง เจ็ด วันจากสหรัฐอเมริกามายังประเทศไทย ฉันพบว่าการปฏิบัติตามเคล็ดลับและคำแนะนำบางอย่างช่วยยกระดับประสบการณ์ของฉันได้อย่างมาก ประเทศไทยซึ่งมีวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวา ภูมิประเทศที่สวยงาม และผู้คนในท้องถิ่นที่เป็นมิตร นำเสนอการผจญภัยที่ยากจะลืมเลือน ต่อไปนี้เป็นเคล็ดลับการเดินทางที่สำคัญ สิบห้า ข้อที่ฉันได้เรียนรู้ระหว่างการเดินทาง ซึ่งอาจช่วยให้ผู้อื่นวางแผนการเดินทางที่คล้ายกันได้ หนึ่ง การตรวจสอบข้อกำหนดเกี่ยวกับวีซ่า ก่อนการเดินทางฉันได้ตรวจสอบข้อกำหนดเกี่ยวกับวีซ่าสำหรับประเทศไทยแล้ว ในฐานะพลเมืองของสหรัฐอเมริกา ฉันมีสิทธิ์ได้รับการยกเว้นวีซ่า สามสิบ วัน ซึ่งเหมาะกับการเดินทาง เจ็ด วันของฉันอย่างสมบูรณ์แบบ ขั้นตอนนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการหลีกเลี่ยงปัญหาการเดินทางในนาทีสุดท้าย สอง การจัดกระเป๋าอย่างเหมาะสม สภาพอากาศที่ร้อนชื้นของประเทศไทยจำเป็นต้องสวมเสื้อผ้าที่มีน้ำหนักเบา และระบายอากาศได้ดี ฉันเตรียมกางเกงขาสั้น เสื้อยืด และเสื้อเชิ้ตแขนยาวไปวัด โดยคำนึงถึงการแต่งกายสุภาพเรียบร้อยในสถานที่ทางศาสนา สิ่งนี้ช่วยให้ฉันรู้สึกสบายใจและเคารพประเพณีท้องถิ่น สาม การใช้สกุลเงินท้องถิ่น เงินบาท ในประเทศไทย การมีเงินสดเป็นเงินบาทถือเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะการทำธุรกรรมในตลาดริมถนน และร้านอาหารในท้องถิ่น สี่ ดื่มน้ำอย่างปลอดภัย ฉันหลีกเลี่ยงน้ำประปาและพกขวดน้ำแบบรีฟิลได้ และเติมน้ำดื่มบรรจุขวดเมื่อจำเป็น การมีน้ำพอเพียงในสภาพอากาศเขตร้อนของประเทศไทยเป็นสิ่งสำคัญ แต่ก็สำคัญไม่แพ้กันที่จะต้องแน่ใจว่าน้ำดื่มปลอดภัย ห้า การใช้แอป Grab Taxi ในเมืองต่างๆ เช่น กรุงเทพ ฉันพบว่า Grab Taxi ซึ่งเป็นแอปที่คล้ายกับ Uber เป็นวิธีที่สะดวกและประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ช่วยให้ฉันไม่ต้องวุ่นวายกับการต่อราคาค่าโดยสาร และทำให้การเดินทางในเมืองง่ายขึ้นมาก หก ลองชิมอาหารข้างทาง หนึ่งในไฮไลท์ของทริปของฉันก็คือการได้ลิ้มลองอาหารไทยข้างทาง ตั้งแต่ผัดไทยไปจนถึงข้าวเหนียวมะม่วง อาหารที่อร่อยและราคาไม่แพงเหล่านี้นำเสนอรสชาติที่แท้จริงของอาหารและวัฒนธรรมท้องถิ่น เจ็ด การเคารพขนบธรรมเนียมและมารยาทในท้องถิ่น การทำความเข้าใจและเคารพขนบธรรมเนียมไทยเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งรวมถึงการถอดรองเท้าก่อนเข้าวัดและบ้าน และหลีกเลี่ยงการสัมผัสศีรษะผู้อื่น ซึ่งเป็นสัญญาณของการไม่เคารพวัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้ง แปด การเรียนรู้วลีภาษาไทยขั้นพื้นฐาน แม้แต่วลีไทยง่ายๆ เช่น สวัสดี และขอบใจ ขอบคุณ ช่วยให้ฉันเชื่อมต่อกับคนในท้องถิ่นได้ดีขึ้น เป็นความพยายามเล็กๆน้อยๆที่สามารถช่วยแสดงความเคารพต่อภาษาและวัฒนธรรมท้องถิ่นได้อย่างมาก เก้า การต่อรองด้วยรอยยิ้ม แม้ว่าการต่อรองในตลาดจะเป็นเรื่องปกติ แต่การต่อรองด้วยความเคารพและด้วยรอยยิ้มถือเป็นกุญแจสำคัญ นี่เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ช้อปปิ้งในประเทศไทย และแนวทางที่เป็นมิตรมักจะนำไปสู่ข้อเสนอที่ดีกว่า สิบ เชื่อมต่อกับซิมการ์ดท้องถิ่น เพื่อให้เชื่อมต่อและเข้าถึงบริการอินเทอร์เน็ตได้ง่ายขึ้น ฉันจึงซื้อซิมการ์ดท้องถิ่น เป็นโซลูชันราคาประหยัดสำหรับการใช้แผนที่และการเข้าถึงข้อมูลท้องถิ่นขณะเดินทาง สิบเอ็ด ระมัดระวังในการนั่งรถตุ๊กๆ รถตุ๊กๆ เป็นส่วนสำคัญของการคมนาคมขนส่งของประเทศไทย แต่สิ่งสำคัญคือต้องเจรจาค่าโดยสารล่วงหน้า สิ่งนี้ช่วยให้ฉันหลีกเลี่ยงการถูกชาร์จเกินและเพลิดเพลินกับการเดินทางโดยไม่ต้องกังวลใดๆ สิบสอง ไปเที่ยววัดแต่เช้า การไปวัดยอดนิยมอย่างวัดอรุณในตอนเช้าทำให้ฉันหลีกเลี่ยงฝูงชนได้ มันมอบประสบการณ์ที่เงียบสงบและไตร่ตรองมากขึ้นในสถานที่ที่สวยงาม และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เหล่านี้ สิบสาม การสำรวจนอกเหนือกับดักนักท่องเที่ยว การเดินทางไปยังพื้นที่ท่องเที่ยวน้อยของประเทศไทย ทำให้ได้สัมผัสชีวิตประจำวันที่แท้จริงมากขึ้น การสำรวจนี้นำไปสู่ประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งปกติแล้วจะไม่พบในหนังสือนำเที่ยว สิบสี่ การรับประกันการเดินทาง การมีประกันการเดินทางที่ครอบคลุมเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความอุ่นใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีฉุกเฉินทางการแพทย์ที่ไม่คาดคิด ถือเป็นการป้องกันที่จำเป็นสำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันระหว่างการเดินทาง สิบห้า น้อมรับแนวคิดไทย สนุกหมายถึงความสนุกสนานและความเพลิดเพลินถือเป็นหัวใจสำคัญของชีวิตชาวไทย ฉันเรียนรู้ที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด และไปตามกระแส ซึ่งทำให้ประสบการณ์การเดินทางของฉันสนุกสนานยิ่งขึ้น และเครียดน้อยลง การเดินทางมาเมืองไทยแม้เพียงช่วงสั้นๆ ก็สามารถเป็นประสบการณ์ที่ลึกซึ้งได้ การปฏิบัติตามเคล็ดลับในการเดินทางเหล่านี้ทำให้ฉันสามารถใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด และทำให้มั่นใจว่าการเดินทางจะราบรื่นและสมบูรณ์ สำหรับใครก็ตามที่วางแผนการเดินทางไปยังประเทศที่น่าทึ่งแห่งนี้ การใช้เคล็ดลับเหล่านี้สามารถนำไปสู่การผจญภัยที่เติมเต็มและไม่ยุ่งยากมากขึ้น มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ เขาบอกว่า หนึ่ง มีวีซ่าเมื่อเดินทางมาถึง และสำหรับบางประเทศไม่จำเป็นต้องมีวีซ่า สอง พยายามอย่าพักในใจกลางกรุงเทพ อยู่ห่างประตูน้ำนานาเพียงเล็กน้อย โรงแรมจะมีราคาแพงกว่าเมื่อเทียบกับราคาที่คุณจะจ่าย แถมคนค่อนข้างหนาแน่น สาม เคารพในราชวงศ์ของพวกเขา คนไทยรักสถาบันกษัตริย์ของตน และควรระมัดระวังในเรื่องเดียวกัน สี่ ไม่สวมรองเท้าในวัดพุทธ การแต่งกายเหมาะสมเมื่อไปวัด แม้จะเป็นวันหยุด แต่การใส่กางเกงขาสั้นเข้าวัดก็ไม่เท่ ห้า ทาครีมกันแดดเสมอ หก อย่าซื้อขวดน้ำจากเซเว่นอีเลฟเว่น เพราะจะมีราคาแพง ซื้อจากเทสโก้โลตัสจำนวนมากราคาถูกกว่า และไม่ต้องวิ่งไปซื้อขวดเป็นระยะระยะ เจ็ด อาหารของพวกเขาเผ็ดจัดจ้านมาก แจ้งคนทำอาหารล่วงหน้าหากคุณไม่สามารถทานอาหารรสเผ็ดได้ แปด ดื่มน้ำมะพร้าวให้มากที่สุดเท่าที่จะหาได้ และเป็นเครื่องดื่มที่ดีที่สุด เก้า ซื้อของในตลาดท้องถิ่น เช่น จตุจักร หรือยูเนียนมอลล์ แทน เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด สิบ หากคุณเป็นแฟนไอศกรีม ลองไอศกรีมกะทิในจตุจักร มันสดชื่นและน่าทึ่ง สิบเอ็ด อย่าคาดหวังให้ทุกคนรู้ภาษาอังกฤษ สิบสอง ทักทายชาวบ้านด้วยรอยยิ้ม พวกเขาพยายามช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่ หากคุณสุภาพต่อพวกเขา สิบสาม อย่าจ้างแท็กซี่ ถ้าคนขับไม่อยากไปตามมิเตอร์ สิบสี่ ค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับจุดหมายปลายทางของคุณให้ดี ผู้คนอาจถูกหลอกได้ง่าย ในสถานที่ท่องเที่ยว เช่น กระบี่ ภูเก็ต พัทยา หากไม่ได้รับแจ้งเกี่ยวกับสถานที่เหล่านั้น สิบห้า หากคุณจะไปในช่วงฤดูท่องเที่ยว คือช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมีนาคม ขอแนะนำอย่างยิ่งให้จองโรงแรมล่วงหน้า สิบหก เพลิดเพลินให้มาก ประเทศไทยเป็นประเทศที่สนุก คุณจะได้พบกับผู้คนที่น่าทึ่ง ได้กินอาหารอร่อย และได้ช้อปปิ้งมากมาย ซึ่งไม่ทำให้คุณเสียเงินสักบาทเลย และได้ช้อปปิ้งมากมาย ซึ่งทำให้คุณไม่รู้สึกเสียดายเงินสักบาทเลย ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับในเรื่องคำแนะนำและเคล็ดลับที่ดีที่สุดสำหรับผู้มาเยือนประเทศไทย คืออะไร ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ